สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและเรื่องราวที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือยูเครนนั้นมีโอกาสที่จะสามารถพลิกกลับมาชนะรัสเซียในสงครามครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับและการกำเนิดของสวยสังหารหญิงเหล็กของยูเครนที่สามารถตะเพิดขบวนรถถังของรัสเซียด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังของเธอการปรากฏตัวของเหล่าทหารหญิงของยูเครนนั้นจะมีผลเช่นไรในสงครามครั้งนี้เราไปติดตามรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือพลยิงรถถังของยูเครนนะครับซึ่งรับหน้าที่โดยสตรีชาวยูเครนนั่นเองครับโดยก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ นั้นเธอก็เป็นหนึ่งในผู้สูญเสียครับโดยสามีของเธอนั้นนะครับก็ได้เสียชีวิตลงในการสู้รบในปีนั้นนั่นเองครับและในปีนี้นะครับคุณผู้ชมรัสเซียนั้นก็ได้หวนกลับมารุกรานยูเครนอีกครั้งครับเธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมกับกองทัพยูเครนและทำหน้าที่นะครับเป็นสไนเปอร์รถถังโดยทีมของเธอนะครับได้ออกไปซุ่มโจมตีขบวนรถถังของรัสเซียซึ่งเธอนั้นนะครับก็ได้ทำการยิงรถถังของรัสเซียที่แล่นนำหน้ามาจนเกิดระเบิดขึ้นครับและรถถังส่วนที่เหลือนั้นก็ได้ทำการนะครับถอยกลับหลบหนีเข้าป่าไปนั่นเองครับส่วนการทำงานของเธอนะครับเธอจะนำจรวดต่อต้านรถถังแบบสตุตยาพีนะครับใส่หลังรถเชฟโรเลตซึ่งเป็นรถเก๋งคันเล็กๆของเธอนะครับไปยังพื้นที่ต่างๆและทำการซุ่มโจมตีครับซึ่งจากภาพเราก็จะได้เห็นว่ามันมีน้ำหนักมากอยู่นะครับซึ่งจรวดชนิดนี้ก็มีน้ำหนักราวๆสามสิบเจ็ดกิโลกรัมเลยทีเดียวครับแต่ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอนั้นก็สามารถนำพามันไปได้และนำไปนะครับจัดการกับรถถังของผู้รุกรานอย่างกล้าหาญเลยทีเดียวครับ สำหรับขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบสตูดยาพีนะครับเข้าประจำการในกองทัพยูเครนในปี สองพันสิบเอ็ด ครับมีใช้งานอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยระบบส่วนลูกจรวดนั้นคาดว่าจะมีมากอยู่ทีเดียวนะครับเพราะว่าทางยูเครนนั้นเขาผลิตเองผู้มันนั้นนับได้ว่าเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังชั้นยอดของยูเครนมีความสามารถนะครับชนิดยิงแล้วลืมหรือสามารถนะครับนำทางเข้าหาเป้าหมายได้ด้วยตนเองซึ่งมีระยะยิงตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย เมตรในเวลากลางวันครับและ หนึ่งร้อย ถึง สามพัน เมตรในเวลากลางคืนอีกด้วยครับ สำหรับลูกจรวดของขีปนาวุธชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็มีด้วยกันมากถึงสี่ชนิดครับแต่วันนี้นะครับแอดมินจะนำมาเล่าให้ฟังเพียงหนึ่งชนิดนะครับนั่นก็คือรุ่น อาร์ เค นะครับขีดสอง เอ็ม เค ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรนั่นเองครับที่บรรจุอยู่ในท่อนั้นพวกมันจะมีน้ำหนักรวมกันมากถึง สามสิบเจ็ด กิโลกรัมครับแต่ว่าถ้าเต็มระบบนะครับก็คือรวมขาตั้งระบบควบคุมการยิงและแล็ปท็อปแล้วน้ำหนักก็จะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรนั่นเองครับส่วนหัวรบของขีปนาวุธชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็เป็นแบบแทนเดมนะครับก็คือหัวรบสองจังหวะสามารถเจาะทะลุเกราะปฏิกิริยานะครับ อี อาร์ เอ ได้อย่างสบายหลังจากเจาะเกราะชั้นนี้ออกไปแล้วนะครับมันสามารถเจาะเกราะเหล็กกล้าเข้าไปอีกได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตรเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าโอ้โหเจาะเกราะได้หนามากๆส่วนระยะเวลานะครับในการบินเข้าหาเป้าหมายนั้นใช้ระยะเวลาเพียงไม่กี่วินาทีถึง ยี่สิบห้า วินาทีครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างของเป้าหมายอีกด้วย คุณผู้ชมครับข้อดีของอาวุธชนิดนี้ก็คือมันสามารถนะครับต่อสายเครื่องยิงเข้ากับแล็ปท็อปนะครับทำให้ผู้ยิงนั้นสามารถเข้าไปซ่อนตัวในที่กำบังแล้วก็ยิงรถถังของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างสบายใจเลยครับทำให้โอกาสรอดของพลยิงนั้นมีสูงมากๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมในหัวข้อต่อมาเราก็จะมาพูดถึงยูเครนนั้นมีโอกาสที่จะสามารถพลิกกลับมาชนะรัสเซียได้หรือไม่นะครับหลังจากการปรากฏตัวของนักรบหญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นนักรบหญิงนะครับพลซุ่มยิงรถถังหรือว่าเป็นมือสไนเปอร์นะครับที่เอาไว้สังหารทหารราบหรือว่าทหารที่มีความสำคัญนะครับรวมไปถึงนะครับนักรบอาสาจากชาติต่างๆและ Ghost of Kiev นะครับที่เราก็เคยได้ยินเรื่องราวของพวกเขามาแล้วครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันสามารถเปลี่ยนทิศทางของสงครามได้หรือไม่นะครับเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อจากนี้แอดมินก็จะขอนำข้อมูลนะครับที่ได้อ้างอิงมาจากช่อง YouTube ของครูหนุ่มนะครับ ในเรื่องจุดจบของสงครามยูเครนนั้นจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันมากถึงห้าทฤษฎีนั่นเองครับแต่ว่าแอดมินก็จะนำมาพูดเพียงหนึ่งทฤษฎีเท่านั้นนะครับก็คือยูเครนนั้นสามารถเป็นฝ่ายชนะรัสเซียได้ครับสำหรับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับคุณผู้ชมที่แอดมินได้เกริ่นมานั้นแอดมินคาดว่านี่จะเป็นการปฏิบัติการนะครับทางจิตวิทยาของยูเครนนะครับในภาวะแบบนี้นะครับที่พวกเขาต้องการสร้างฮีโร่ขึ้นมานะครับเพราะว่านอกจากอาวุธอย่างเดียวแล้วมันจะไม่สามารถนะครับต่อกรกับศัตรูได้ สิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดนะครับ ในตอนนี้ก็คือฮีโร่ครับ การรบนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะต้องมีกำลังใจที่ดีนะครับสำหรับทหาร บางสถานการณ์นะครับ แม้ว่าอาวุธและกำลังพลจะเป็นรองนะครับ แต่ว่าถ้าทหารของพวกเขานั้นมีกำลังใจที่ดี โอกาสชนะก็ย่อมมีได้เหมือนกันครับและอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมยูเครนนั้นได้รับการสนับสนุนนะครับจากต่างชาติอย่างมากมาย ทั้งทางอาวุธนะครับ แล้วก็ทหารอาสาสมัคร และการสู้แบบหลังชนฝาของยูเครนนี่แหละครับ เพื่อปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดของตน นี่จะเป็นนะครับแรงกระตุ้นชั้นยอด ให้พวกเขานั้นอาจพลิกกลับมาชนะรัสเซียได้ครับ หรืออย่างน้อยนะครับ พวกเขานั้นก็อาจจะลากรัสเซียให้ลงนรกไปด้วยกัน หากว่าทหารรัสเซียนั้นหมายที่จะยึดที่มั่นของพวกเขาครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมจุดอ่อนดั้งเดิมของรัสเซียก็คือเส้นทางการส่งกำลังบำรุงครับ เหตุใดมันถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ คุณผู้ชมครับพื้นที่ของยูเครนนั้นเรียกได้ว่ามีความกว้างใหญ่ไม่น้อยนะครับ และรัสเซียนั้นก็ส่งทหารเข้ามาบุกเพียง สองแสน นายเท่านั้น ซึ่งทหารยูเครนเองก็มีอยู่จำนวนราวๆ สองแสน นายเช่นกันครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วตามหลักรัสเซียนั้นน่าจะส่งทหารเข้ามา หกแสน นาย ก็คือ สามต่อหนึ่ง นะครับ เพราะว่าตนเองนั้นเป็นฝ่ายบุก และด้วยเหตุนี้เองล่ะครับ จึงทำให้ทหารที่จะเข้ามานะครับ คุ้มกันเส้นทางลำเลียงมีจำนวนไม่มากพอครับ ส่งผลให้ทหารยูเครนนั้นจะส่งหน่วยจรยุทธ์นะครับ เข้ามาทำลายเสบียงของรัสเซียนะครับอย่างต่อเนื่อง และเมื่อทางรัสเซียนะครับถูกตัดเสบียงมากๆเข้า รัสเซียนั้นอาจจะบุกต่อไปไม่ได้ครับ จนต้องยอมเจรจาในที่สุด ซึ่งถ้าออกมาในแนวนี้ก็เท่ากับว่ายูเครนนั้นเป็นฝ่ายชนะ และการเจรจาต่างๆ ยูเครนเองก็จะมีแต้มต่อในการเจรจาครับและเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับคุณผู้ชม หากยูเครนนั้นยื้อเวลาได้นานๆเข้านะครับ แล้วก็สามารถนะครับตีโต้ทหารรัสเซียได้บ่อยมากขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเหตุผลให้อำนาจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับสั่นคลอน เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆในสงครามมันเยอะมากนะครับ อีกทั้งทหารรัสเซียนั้นก็ตายลงในทุกๆวันครับ พวกเขานั้นจะถูกแรงกดดันนะครับจากประชาชนของตนเอง และแรงกดดันนะครับจากภาคอุตสาหกรรม เพราะว่าภาคเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเหล่านั้นนะครับ ก็ถูกคว่ำบาตรจากต่างประเทศอีกด้วย และนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่ายูเครนนั้นมีสิทธิ์ที่จะชนะรัสเซียได้นะครับถ้าจะให้สรุปก็คือ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้พวกเขากำลังต้องการกำลังใจอย่างหนักนะครับ ก็เลยสร้างนะครับฮีโร่ต่างๆขึ้นมา สร้าง story ต่างๆขึ้นมา ซึ่งแอดมินก็คาดว่ามันได้ผลมากนะครับ Impact ของเรื่องนี้มันใหญ่มากครับ ตั้งแต่เรื่อง Ghost of Kiev นั่นแหละครับ ที่นักบินของยูเครนนั้นสามารถยิงเครื่องบินของรัสเซียนะครับ ตกได้ถึง หก ลำ อันนี้นะครับมันก็ได้ไปสร้างกำลังใจนะครับ อย่างมหาศาลให้กับกองทัพยูเครนครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่แอดมินกล่าวมานี้มันก็เป็นแต่เพียงทฤษฎีนะครับหนึ่งในห้าทฤษฎีเท่านั้นซึ่งจากช่องของครูหนุ่มนะครับก็ได้บอกว่ามีถึงห้าทฤษฎีครับนั่นก็คือหนึ่งการเจรจานั้นเป็นผลสำเร็จนั่นก็คือทั้งสองฝ่ายนะครับเสมอกันสองก็คือการแบ่งยูเครนนะครับเป็นตะวันออกและตะวันตกสามก็คือรัสเซียนะครับเป็นฝ่ายชนะสี่ยูเครนเป็นฝ่ายชนะและห้านะครับสงครามครั้งนี้มันได้ขยายตัวเป็นสงครามครั้งใหญ่นั่นเองครับและก่อนจะจากกันนะครับคุณผู้ชมแอดมินจะขอสรุปนะครับสถานการณ์โดยรวมของปัจจุบันให้ฟังกันนะครับณปัจจุบันนี้นะครับถึงแม้ว่ารัสเซียนั้นอาจจะชะงักในการบุกไปบ้างก็จริงนั่นก็เป็นเพราะว่าทหารยูเครนนั้นทำได้ดีเกินคาดครับพวกเขานั้นแข็งแกร่งจริงๆพร้อมใจกันสู้นะครับจนสามารถตีโต้นะครับทหารรัสเซียที่อยู่รอบๆกรุงเคียฟและสามารถนะครับยึดเมืองคืนมาในหลายๆพื้นที่ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสภาวะอากาศนะครับในขณะนี้ก็มีส่วนนะครับที่ทำให้ทหารรัสเซียนั้นหยุดชะงักไปครับเพราะว่าหิมะนั้นกำลังละลายทำให้ดินนะครับกลายเป็นโคลนยากแก่การเคลื่อนที่ของยานเกราะต่างๆของรัสเซียครับส่วนข้อผิดพลาดต่างๆของรัสเซียเองก็มีให้เห็นครับเช่นการประสานงานกันระหว่างกองทัพบกและกองทัพอากาศทำได้ไม่ค่อยดีนักจึงส่งผลให้นะครับทัพบกของรัสเซียนั้นเกิดความเสียหายอย่างหนักแต่อย่างไรก็ตามนะครับรัสเซียเองก็ทำได้ตามแผนส่วนใหญ่คือสามารถนะครับทำลายโครงสร้างกำลังทางทหารของยูเครนนะครับได้เป็นจำนวนมากยกตัวอย่างเช่นสถานีเรดาร์สนามบินคลังเก็บกระสุนสามารถปิดล้อมเมืองท่าที่สำคัญนะครับและเริ่มควบคุมแนวรบที่สำคัญสำคัญได้มากขึ้นและตอนนี้นะครับก็เป็นช่วง regroup ของทหารรัสเซียเป็นการนะครับเสริมกำลังทหารใหม่ๆเข้ามาทำให้รัสเซียตอนนี้ก็ยังคงครองความได้เปรียบในสนามรบเหนือยูเครนอยู่มากครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับแอดมินก็คงต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยครับหากคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นเช่นไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นการเรียนรู้สงครามไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรากันอีกเช่นเคยแอดมินนะครับขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ทีมงานของ Thai Military ได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ